สั่งปิด 6 สถานบริการ 5 ปี รอผลพิจารณาคดีอีก 1 แห่ง พลตำรวจโทอัคราเดช พิมลศรี ผู้ช่วยผบ.ตร.เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์เกี่ยวกับสถานบริการ ครั้งที่ 1/2568 เพื่อพิจารณาสั่งปิดสถานประกอบการที่กระทำผิดกฎหมาย โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูง และผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ที่ประชุมได้พิจารณาสถานบริการและสถานประกอบการทั้งหมด 7 แห่ง ซึ่งแบ่งเป็นเรื่องค้างพิจารณา 2 คดี และเรื่องใหม่ 5 คดี โดยผลการพิจารณามีมติสั่งปิด 6 แห่งเป็นเวลา 5 ปี ได้แก่ร้านตุ๊กตาคาราโอเกะในท้องที่สน.บางมด ร้านมิว สน.ประชาชื่น ร้านแมดท้องที่สน.สุทธิสาร ร้านโซนิกคลับแบงคอกท้องที่สน.โชคชัย และร้าน East MR ท้องที่สน.บางโพงพาง นอกจากนี้ยังมีร้านคลีโอผับแอนด์รีสอร์ทในท้องที่สน.บางนาที่เข้าข่ายต้องปิดด้วย ขณะที่ร้านลาบเป็ดยโสเจนิ่มสน.ปทุมวันอยู่ระหว่างรอผลพิจารณาคดี โดยการพิจารณาครั้งนี้ดำเนินไปอย่างรอบคอบ และยึดหลักกฎหมายรวมถึงความถูกต้องเป็นหลัก ตลอดจนสามารถตรวจสอบได้อย่างโปร่งใส โดยในการพิจารณาครั้งนี้ที่ประชุมยืนยันว่าเป็นไปเพื่อควบคุมและป้องกันการกระทำผิดในสถานบริการหลังจากนี้